สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ส พาโชคกับสิพาพี่พาน้องไปอีสานใต้ครับไปพบกับพี่นางครับคนฝันแม่นครับ ซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่พร้อมกับขุนขุมทรัพย์พญานาคครับทิศพันธ์ครับก็ต้องขอขอบคุณขุมทรัพย์พญานาคมาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับเอาพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับว่า พี่นางเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดสำหรับงวดนี้ครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ได้เต็มๆครับก็คือเก้าสองนะครับ เลขพ่อสอของแม่ย่าของแม่นางครับเอาตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับไปฟังน้ำกันครับ
อ่ะสวัสดีครับพี่นางทำอะไรเดี๋ยวกำลังเขียนเลขพอดีเลย
จ้ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหทำอะไรเนี่ยเขียนเลข
เขียนเลข
โอ้ยเลยครับอ่ะพี่นางครับไม่ต้องรำทำเพลงแล้วครับสัมภาษณ์เลย
นั่งก่อนเนาะงั้น
นั่งเลยนะนั่งสบายเลยครับหิวข้าวแล้ว
ที่เดิม
อืมที่เดิมมันตรงนี้ตรงที่นี่เลขแม่นนะตรงเนี้ย
ก็ อันนี้กระดาษหลวงปู่สวงที่เขียนไว้วันนั้นกับเอสประวัติที่เขามากำลังจะดู
ครับ อ๋อ
ก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน
ผมมาถึงเหมือนกัน
จ้ะ
อืมเห็นว่า พี่นางฝันแล้วใช่ไหมพี่นางฝัน ฝันดีไหมงวดนี้เห็นว่าฝันสองงวดเลยนะ
หวยออกสิบเจ็ด
จ้ะ
สิบแปดเมื่อวาน
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ฝันสองงวดด้วย
ฝันเห็นแม่ก็ฝันเห็นท่านนะวันที่สิบเจ็ดอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
ฝันเห็นเขาเดินตรงหน้าบ้าน แล้วทีนี้ในความฝันน่ะเห็นแม่แล้วตัวเองน่ะวิ่งหนีแม่คือกลัวแม่
อืม
วิ่งหนีแม่เสร็จแล้วก็เจอผีอยู่สองสามคนมีเปรตมีอะไรด้วยแล้วตัวเองก็วิ่งหนี ทีนี้ก็ตื่นทีนี้พอมันสะดุ้งแล้วตัวเองก็ตื่น
อ๋อ
แล้วทีนี้พอวันที่สิบแปดก็ฝันอีก
อืม
พอหวยออกแล้วก็เลยว่ามันทีนี้ก็ฝันอีก
ครับ
แต่ทีนี้ฝันเห็นแม่พี่เนงอ่ะเขาใส่เสื้อผ้าสวย
อืม
ที่ใส่เสื้อผ้าสวยแล้วเข้ามากับพี่เนงทีนี้ก็ในความฝันอ่ะไม่ค่อยกลัว
ครับ
เห็นเขาเดินขึ้นมาแล้วทีนี้ก็ กีก็ไม่รู้พูดอะไรคือเหมือนเขาด่าเขาบ่นนะเหมือนเขาพูดแต่จำไม่ได้แล้วทีนี้จำได้อยู่คำเดียวเขาบอกว่า หน้าให้อ้องหน้าให้อ้อยห้องใครไอ้กีพูดภาษาเขมรนะเขาบอกว่าใครให้มึงกลัวกูอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ แม่นะ
แม่
อ๋อ
เพราะว่าในฝันตัวเองวิ่งหนีแม่ไงกลัวแม่ <laughs> ก็นั่นแหละแล้วทีนี้เขาก็เดินขึ้นมากับพี่เนงแล้วเขาก็ถือกระดาษ ถือกระดาษขึ้นมาก็ตื่น ก็แค่นั้นจำได้แค่นั้น ฝันเห็นแม่กีมามาพูดมาด่านะ แล้วเขาก็ถือกระดาษถือกระดาษสีขาวขึ้นมาก็
อืม
แต่ว่าในความฝันน่ะกลัวเขาแล้วเขาก็บอกว่า นาให้อองไอห้องใครไอ้กี่ว่างี้ ใครให้มึงกลัวกูอะไรอย่างงี้คือเราวิ่งหนีเขา
ครับ
จ้ะ
คือจริงๆเราก็ไม่มีอะไรแต่ กลัวเฉยๆ
กลัว ยอมรับว่ากลัวแม่
อ๋อ
<laughs> กลัว
อืมกลัวใครจะไม่
ก็ จ้ะก็เลยว่าเลขแม่น่ะจะต้องออกอีกแล้วเขาเข้ามาพร้อมพี่เนงแล้วเขาก็ถือกระดาษสีขาวนั่นมาด้วย ในความฝันนะเห็นแม่ถือกระดาษสีขาวมันเหมือนกับกระดาษที่ว่าที่เขาเขียนใส่ซองให้กลัวมันจะมาเลขเดิมมาจ้ะ
เขียนใส่ซอง
ที่ที่เขาให้สี่สองสี่กับห้าสองสี่
อืม
จ้ะ
แล้วก็ถ้าสรุปเลขเนี่ยถ้าชอบในเลขเนี่ยคือตัวไหนเนี่ย
สรุปเลข เนี่ยค่ะกำลังจะจด
เห็นเห็นจะจดอยู่เมื่อกี้เนี่ย
จ้ะก็
อืม
อันนี้ก็เป็นเลขเดิม ที่เลขเขียนใส่ซองให้งวดที่แล้ว
อย่างเลขเดิม
แล้ว
ยังไม่ออก
ใช่ยังไม่ออกเสร็จแล้วก็เนี่ยฝันเห็นแม่แกถือกระดาษสีขาวขึ้นมาจ้ะก็เลยว่าตัวเองอ่ะยังชอบยังชอบเลขนี้อยู่ และมันเป็นเลขสองสี่พศแกด้วยคือมันออกแล้วเก้าสอง
เก้าสองเลขแม่ที่ฝันเห็นแม่เนี่ย
ออกแล้ว
ออกแล้ว
จ้ะ
เก้าสอง
แล้วก็อันนี้เลขที่บ้าน สองหกสามเพราะว่าในฝันเมื่อคืนเห็นเขามากับพี่เนง
กับพี่เนงอ๋อ
เออนี่ <laughs> ก็คือยังชอบเลขเดิมมาจ้ะตอนนี้ยังไม่เปลี่ยน ก็มีเลขแม่แกอายุเจ็ดสิบสามแล้วก็ฝาโรงแปดสิบสี่ อย่างนี้ค่ะแต่ว่าตัวนี้มันออกแล้ว
ตัวนี้ออกแล้ว
ตัวนี้ออกแล้ว
เก้าสองเลขพศไม่ออกแล้ว
แต่ว่าเนี่ยถ้าชอบก็ยังชอบอยู่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ชอบอยู่สองหกสาม
ชอบ จากกับเลขกับเลขที่เขาเขียนใส่ซองให้ชัดงวดที่แล้วอ่ะ
กับหนึ่งหก เลข เลขใส่เขียนใส่ซองคือยังไม่ออกเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วมันเป็นเลขข้างหน้าของพศสองสี่ด้วย
อืม
จ้ะ ตัวนี้ ฝันเมื่อคืนวันหวยออกวันที่สิบเจ็ด อันนี้ก็ว่าฝันดีแต่ก็จดเอาไว้กะว่าจะซื้อก็ลองเล็งๆดูแล้วกันเผื่อใครชอบ
เมื่อคืนที่ฝันเหมือนกัน
ก็เมื่อคืนนะฝันเห็นแม่เมื่อคืนนี้ไม่ฝันเมื่อคืนไม่ฝันจ้ะ
อ๋อ
ฝันเมื่อวันที่สิบแปด
ฝันเลขออกปุ๊บฝันเลยก็สองงวดเลยตอนนี้
จ้ะฝันต่องวดเลยเห็นแม่มาชัดด้วย
อ๋อ
เห็นแม่แกเดินขึ้นมากับพี่แนงแล้วเขาก็ถือกระดาษสีขาวแล้วตัวเองก็วิ่งหนี กีจี้นะกีไม่รู้อันนี้พูดภาษาเขมรแม่กับเจ็ดเองจ้ะนะก็ยังชอบว่า
อืม
ไม่รู้มันมันชอบอยู่อ่ะ
กี่เจ็ด
คือยังชอบเลขอันนี้เลขเลขเดิมที่ที่ตีไว้งวดที่แล้ว
อืม
มันจะมีเจ็ดอะไรอย่างงี้ แปดหนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้าอย่างงี้ก็ได้
ก็คือดึงเลขมาหลายตัวแต่ว่าก็สรุปแล้วก็ไม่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 เยอะเท่าไหร่เพียงแต่ดึงจับคู่เฉย
จ้ะเลขไม่เยอะ
ๆอืม
แต่ว่ามันออกแล้วเก้าสองตรงๆก็อันนี้เลขเลขเกี่ยวกับแม่มันมีไม่เยอะอยู่ค่ะถ้าใครจะตามก็ตามได้แต่ตัวเองก็จะตามอยู่เพราะว่ากลัวเลขแม่ยังออกอยู่ค่ะเลขเดิมเลขเดิมทั้งนั้นเลย
อืม ครับ
จ้ะ
เลขเดิมทั้งนั้นเลย ครับ
ก็ ถ้าเพิ่มเติมก็เมื่อคืนเห็นแม่เนาะ
ครับ
กีมากับ มากับพี่แนง ก็ไม่ก็ว่าแปดมีแปดมีหนึ่งมีเจ็ดนี่แหละ
อืม
ก็คือคือมาแม่ลูกอ่ะ
ครับ
นั่นแหละก็ชอบอยู่เนี่ยชอบอยู่แบบนี้แหละค่ะอันนี้เลขตีความฝันค่ะ
ครับ ได้
ก็
ได้คุยได้ได้คุยกับแม่ด้วยไหมคุยว่าไงบ้างอะ
คือในความฝันกีเดินขึ้นมากีด่ากีบ่นกีพูดอันนั้นจำไม่ได้แต่รู้แล้วทีนี้
จ้ะ
เขาก็เดินขึ้นมาบ้านแล้วเขาก็บอกว่า ใครให้มึงกลัวกูอะไรอย่างงี้คือจำได้แค่นี้แล้วตัวเองก็สะดุ้งตื่น
อ๋อ
กีกีเดินขึ้นมากีกำลังจะวิ่งมาหาทางนี้แต่ทางนี้ตื่นก่อน คือถ้าไม่กลัวน่ะก็จะได้คุยกับแกอยู่
อ่าพอพอดีกลัว
คือเหมือนเขาน่ะอยากจะคุยกับเราแต่เราน่ะกลัวเขากลัวแม่
อ๋อ
จ้ะ
ครับนี่ครับ ใครจะ
แล้วก็แล้วก็ไอ้คืนวันที่สิบเจ็ดอ่ะฝันเห็นแกด้วยนะฝันเห็นแกเดินอยู่หน้าบ้านด้วย
ตอนหวยออกแล้วใช่ไหม
คืนวันที่สิบเจ็ด วันหวยออกอ่ะ
อ๋อ
คืนวันหวยออกอ่ะฝันเห็นแกอยู่แล้วทีนี้ แต่ในความฝันอันนั้นฝันเห็นแบบเห็นแกเดินแบบลางๆอันนั้นมันน่ากลัวอยู่แล้วในความฝันเราก็วิ่งหนีเข้าเหมือนกัน
อืม
วิ่งหนีแล้วทีนี้ก็ไปเจอผีเจอเปรตเจออะไรไม่รู้เต็มอยู่ตรงตรงแถวนั้นนะแล้ว
ครับ
ตัวเองก็วิ่งอย่างเดียวแล้วก็ตื่นอีกเหมือนกันอันนั้นมาเรียกพี่แนงเลย พอตื่นเสร็จก็เขย่าเขาทันทีเลย
อ๋อคือเรียกเลยเรียกต้นลึกเลยใช่ไหม
เรียกเลยอันนั้นอันนั้นเจอเยอะด้วย
โอ้โหพี่แดงเป็นพยานให้ได้ใช่ไหม
ได้
พอต้นสะดุ้งตื่น
จ้ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ไอ้เมื่อเมื่อวานอ่ะก็ยังดีหน่อยว่าเข้ามากับพี่เนงอันนั้นพอได้เห็นชัดหน่อยแต่ถ้าแม่มาคนเดียวนี้สงสัยไม่ได้คุยอีก
อืม ไม่ได้คุย
วิ่งอย่างเดียวก่อน
อาจจะมากับพี่แดงนี่ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวอันนี้เขาเดินเขาเดินมาใส่เสื้อผ้าสวย
แม่น่ะ
จ้ะแล้วก็มีมานั่งนั่งจดเพราะว่ามันไม่ไหม้
อืม
แต่ว่ากระดาษได้เผาทิ้งไปแล้ว
แต่ว่ามาออกเลขอะไรนะที่ที่ไม่ไหม้คือเลขอะไร
หนึ่งเก้าห้ามีหนึ่งเก้าห้าด้วยแล้วก็มีเจ็ดเก้าห้าจดเอาไว้
โอ้หนึ่งเก้าห้าสองตัวเลยไปซื้อเลยถูกสองสามตัวเลย
ถูกถูกโต๊ดค่ะได้อยู่
อ่าถูกโต๊ด อ๋อนี่
ก็ซื้อเลขเดิมตัวเองซื้อเลขเดิม
ได้เยอะไหมได้นิดหน่อย
นิดหน่อย
โอ
<laughs> พอ้ได้ค่าน้ำมันมา
โอ้ ก็ยังบอกว่า มีดวงเนาะยังไงก็เข้าเหมือนเดิมเนาะ
จ้าแต่ว่าเลขที่เรารักมันไม่ค่อยออกตัวที่เราชอบน่ะส่วนมาก อย่างงวดเมื่อกี้ก็ถ้าว่าเราชอบเราชอบสองสี่มันก็มาออกอยู่อย่างเงี้ยจ้ะเนี่ยมันคือเลขที่เรารักมันไม่ชอบ
จ้ะ
ก็มาได้อยู่ได้ลอตเตอรี่อยู่สองใบพี่เนงเขาดึงเอาไว้
อืม
ได้เลขท้ายเก้าสองสองใบเลขล่าง
อ่า อ่ะก็แสดงว่ามาตามเร็วเนาะวันนี้เพิ่งวันที่สิบเก้าเอง
จ้ะก็ฝันเร็วด้วยเผื่อ
อืม ฝันเร็วด้วยฝันได้ต่องวดด้วย
เผื่อจะได้คนไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ แต่ว่าถ้ามันไม่เป็นเลขดังมันก็ไม่อั้นแต่งวดเมื่อกี้ทั้งห้าเก้าทั้งสองเก้านะมันเป็นเลขอั้น
อืม อืม
ซื้อไม่ได้หรอก เพราะว่าเลขอันเลขดับ
เลขอัน ก็ลองเป็นแนวทางเนาะพี่นางเนาะ
จ้ะ
ก็ใครจะไปรู้ว่าเลขจะออกเนาะแต่ฝันเห็นแม่บ่อยงวดที่ผ่านมาใครจะรู้ว่าพศแม่จะมา
แต่ก็ในในในคลิปของแอดประวัติที่เข้ามาน่ะ ก็ยังยังพูดว่าวันสุดท้ายวันนั้นน่ะที่เขามาตาม ก่อนวันหวยออกสองวันเนาะ
อ๋อ
ก็ยังพูดว่าเลขแม่น่ะมันจะต้องมีมาแต่ว่าไม่รู้ว่าเลขไหนแค่นั้น
เลขไหนอ๋อพอฝันเห็นแม่บ่อยอืม
จ้ะได้พูดอยู่ พูดกับคลิปของแอดประวัติเข้ามาเข้ามาขอ
อ๋อครับผม มาขอโค้งสุดท้าย
จ้ะ
ครับอ่ะนี่คือสถานที่ถ้ำกบถ้ำพาตันหรือถ้ำพี่นางพี่แนงเมื่อกี้วันนี้ก็เห็นมานั่งสมาธิอยู่เนาะ
ช่วงรอ
อืมช่วงรอรอทีมงานก็นั่งสมาธิอยู่
ครูก็เลยนั่ง ก็มานั่ง
ก็ตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะ ถ้า อยากจะทำกระท่อมใหม่ให้หลวงปู่สวงอยู่เนาะกระท่อมหลวงปู่กระท่อมปู่นะกระท่อมปู่คำเสน
อยากทำอยู่
อยากถ้ามีโชคมีลาภเต็มๆก็อยากทำเนาะ
ก็ถ้าถูก <laughs>
ถ้าถูกเออยังไม่ถูกปู่ยังไม่ให้ต้องให้เนาะถึงจะ
เยอะๆเลขไหนที่เราซื้อเยอะๆให้มันได้พอแบบเหลือๆบ้างอย่างนี้นะมันก็จะได้มีทุนทำบ้างอันนี้
อืม ทำ
แต่ยังว่าแหละเราก็ หวังเผื่อจะถูกรางวัลใหญ่ๆแต่ว่าให้ดึงเยอะมันก็ไม่มีทุนเนาะทุนมันน้อย
ครับ ตรงนี้ก็อยู่ใต้ถ้ำด้วยเนาะถ้ำของปู่คำเสนเคยมานั่งปฏิบัติ
จ้ะ
ถ้ามีรูปเหมือนหลวงปู่สวงมาไว้ก็ดีมากเลยเนาะเพราะจุดไฟถวายปู่แล้ว
นู่นในรูปอยู่ข้างใน
มีรูปภาพเฉยๆใช่ไหม
รูปภาพ
อ๋อถ้าเป็นรูป รูปเหมือนแบบรูป ปั้นหลวงปู่เนาะน่าจะดีมากเนาะ
องค์ใหญ่
องค์ใหญ่นิดหนึ่งก็ได้เนาะ อ่ะถ้า เอฟ ซี สนใจอยากจะเอารูปมาไว้ที่นี่ที่ถ้ำเนาะเพื่อจะได้สักการะบูชาเคารพขอโชคขอลาภก็
จ้ะ
อ่ะจองก่อนนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเด้อเดี๋ยวหมดก่อน <laughs> โทรมาได้เลยเด้อนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับอ่ะจองไว้เลย แต่ไม่แน่ใจว่าองค์ละ สามพัน มีอยู่หรือเปล่านะครับแต่ก่อนองค์ สามพัน ที่มาจากโคราชแต่ว่า ตอนไปอาจารย์ลงชิตองค์ละ สามพัน นะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้มีหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คดูนะได้ สามพัน ก็ดี แต่ถ้าองค์ใหญ่ที่สั่งน่าจะ หมื่นห้าพัน ป่ะ อ่ะ หรือ สองหมื่น นะครับอ่ะแล้วแต่ เอฟ ซี นะท่านใดที่มีโชคมีลาภก็ สามารถมา เอารูปเหมือนหลวงปู่สวงมาไว้ที่นี่ได้สักองค์หนึ่งนะครับเนาะเพื่อ
ไว้สักการะ
สักการะจะได้เพิ่มบารมีใครมีโรคมีเจ็บมีไข้ไม่ค่อยสบายด้วยการ ถวายรูปเหมือนหลวงปู่สวงเอาไว้นะครับรับรองนะครับนะชีวิตจะไม่ขัดสนแน่นอนนะครับ ยิ่งกว่าสะเดาะเคราะห์ยิ่งกว่าเสริมดวงยิ่งกว่าอะไรอีกนะครับการที่ ถวายนะครับ ทำรูปเหมือนหลวงปู่สวงยิ่งอานิสงส์เยอะนะครับ อ่ะโอเคครับพี่นางครับก็สรุปเลขก็คือประมาณนี้เนาะพี่นางเนาะ
จ้า จ้าประมาณนี้ค่ะก่อน
เอาโชว์หน่อยหนึ่งก่อนจบเนาะ
<laughs>
ขออีกนิดตรงรูปเอเลขเด็ดๆอ่ะขออีกนิดนึงอ่ะประมาณนี้
ก็เผื่อใครจะหาดูชอบ
ชอบ ชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะ
จ้ะ
อืมเป็นแนวทางสำหรับพี่นางก็ขายลอตเตอรี่อยู่ตรงนี้อยู่ที่
หน้าวัดไพรค่ะที่บ้านไพร
เอาวะ อ๋อใกล้ๆกับหลวงปู่ อ่า
จ้ะที่วัดใหญ่เขาอะค่ะ
ศิริระหลวงปู่จะอยู่วัดไผ่พัฒนานะครับตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษสำหรับพี่นางเรา
จ้ะ จ้ะก็ไปขายที่นู่น
ครับก็ไปเจอพี่นางได้นะครับหน้าตาก็ปิดบางทีปิดแมสปิดผ้าปิดจมูกอาจจะมองไม่รู้จักก็ได้ก็ไปสะกิดสะกิดดูได้นะครับเสียงจำได้
ส่วนมากไม่ปิดบ้างส่วนมากไม่ปิดเพราะหายใจไม่ออก
มี F เห็นว่า เอฟ ซี ไปถามหาบ่อยนะ
ก็มีเขาไปไหว้ หลวงปู่แล้วก็ บางคนเขาก็มองดู เขาก็จำได้ก็ ก็ถามอยู่จ้ะ
อืม
ส่วนมากเขาขอเลขก็จะ ส่วนมากก็จะไม่ให้บอกว่า ได้ให้กับ
เอาให้ดูช่อง
ทางนี้แล้ว
YouTube ดีกว่า
จ้ะ
ถ้าไปให้ตรงนั้นเดียวมันจะสเปะสปะเนาะอ๋อไม่ออกอ๋อใช่
ไม่ออกด้วยไม่ถูกด้วย งวดนี้ให้อยู่สองสามเจ้าผิดหมดเลย
ที่จริงต้องต้องมาให้ที่นี่ไม่รู้ยังไงเนาะ
ก็คือว่าแนะนำอยู่ว่าให้แล้วไม่ถูกจริงๆก็ยอมรับอยู่ว่าเคยเคยให้แล้วมันไม่ถูกก็เลยแต่ก็บอกลูกค้า ก่อนที่จะให้เขาก็บอกทุกคนเลยว่าพี่ หนูให้น่ะหนูให้ได้แต่หนูก็ไม่รู้มันจะออกหรือไม่ออกแต่ว่าถ้าหนูให้อย่างนี้แล้วมันไม่เคยออกก็พูดมันก็ไม่ออกจริงๆ แต่ว่าถ้าเลขที่ว่าเราเราพูดตรงนี้เราก็ขอหลวงปู่ว่าพูดพูดออกไปแล้วก็คือขอให้มีเลขถูก ให้คนที่เขาดูเขาลำบากเขาเขาได้เห็นใครชอบก็ซื้อใครไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ
ครับ
จ้ะเราก็ไม่ได้ฟันธงว่าตัวนี้ต้องออกนะคือเราก็ไม่รู้มันเป็นเลขฝันนะจ๊ะ ก็บอกทุกคนแต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอขอให้ได้ให้ให้
คอยได้อ๋ออ่ะ เอาเป็นว่าตามนี้ใครอยากถูกเลขก็ต้องดูผ่านช่องคุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ที่พี่นางบอกที่นี่ทำไมเอสไม่ถ่ายที่อื่นขนาดฝนตกฟ้าร้องยังไงก็ต้องมาถ่ายที่นี่เพราะว่าอะไร
จ้ะ ใช่
พูดที่นี่เหมือนกับศักดิ์สิทธิ์
พูดที่นี่พูดที่นี่น่ะพูดคือเหมือนกับพูดได้บ้างแต่ว่าเราพูดที่อื่นน่ะถ้าไม่งั้นเราก็
เนาะ
บอกคนอื่นถูกหมดแล้วคือมันไม่ถูกมันไม่ออกจริงๆ
ครับ ต้องต้องมาถ่ายทำที่นี่อย่างเดียว
จ้ะตรงนี้เราก็ขอขอว่าให้ให้ผ่านกับ
เป็น ขอหลวงปู่
YouTube ออกไปเลยให้เขาได้เห็นแบบไกลๆอะไรอย่างนี้นะจ้ะ
ครับเพราะว่าทีมงานเราหรือคุมทรัพย์พญานาคนี่ก่อนที่จะมาถ่ายทำเนี่ยต้อง ไหว้เส้นไหว้ไม่ว่าบางทีกับผลไม้บางทีก็มีเครื่องดื่มหลวงปู่
จ้ะ น้ำนิดๆหน่อยๆหลวงปู่จ้ะ
เนาะต้องไหว้ขอหลวงปู่ก่อนนะไม่ได้
มาขอ
ไม่ใช่ว่าเรามาถ่ายเลยมามาก็จับว่าพี่นางคุยหน่อยเรื่องเลขนู่นไม่ใช่นะ
ทางนี้ทางนี้รู้ว่าจะมาก็ต้องจุดธูปบอกท่านเหมือนกันว่าให้เขาเปิดโชคเปิดลาภไม่ใช่ว่าขอได้ขอเอาพูดได้พูดเอาเราก็ต้องขอเขาด้วย
โน่ใช่ ครับ
บางทีคำไหน ที่เราพูดไปแล้วถ้ามันผิดยังไงเราก็ขอโทษขอขมาเขาเหมือนกันบางครั้ง จ้ะ
อืมจะมีบางคำที่เราพูดไปผิดพลาดเนาะ
บางทีเราพูด แต่จำได้ว่างวดที่ออกห้าเก้าเก้าห้าตอนนั้นตั้งใจจะพูดห้าหกแต่มันออกมาห้าเก้ามันก็เป็นเลขถูก คือพูดผิดแต่มันถูก
พูดผิดแต่มันถูก
<laughs> จ้ะ ก็จำได้อยู่ว่าที่ฝันเห็นปู่ที่เขาให้ไปทำบุญตักบาตรอะไรนั้นก็เอาเลขห้ากับเลขหกมันที่จริงมันที่ห้าที่หกแต่เราบอกว่าวันที่ห้ากับวันที่เก้า
อืม อืมก็เลยเข้าอีก
มันมันก็ออกมาเลขเก้าห้าล่างช่วงนั้นนะจ๊ะนั่นแหละ
อ่ะโอเคครับพี่นางมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหม
ก็งวดนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยรวยเหมือนเดิมรวยด้วยกันค่ะถูกอีกขอให้มีเลขถูกเลขที่พูดไปแล้ว
ได้ได้ลอตเตอรี่กี่ใบนะวันนี้
ได้เลขท้ายสองตัวสองใบเองค่ะก็ไม่ได้ดึงเยอะคือพี่แนงเขาดึงไว้
เอาสองใบเองเนาะ
มีเลขแม่ก็คือเก้าสองเจ็ดสามแปดสี่หนึ่งศูนย์
แค่นั้นเอง
จ้ะก็คือตั้งใจเอาแต่เลขแม่ไว้
เอาเลขแม่อย่างเดียวเลยโอ้
จ้ะแล้วไม่กลับด้วยนะเขาดึงอ่ะ
อืม